ห้ามขโมยว่าซั่นพี่น้อง กล้องล่ม กล้องล่ม ถิ่มป้าย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เรียบร้อยเลย บ่ได้กินจ้อย ผลงานสุดยอดเลยนะคะ บ่ต้องกินดอก พอแล้ว เพิ่นสิฮ้ายพี่น้องเอ้ย ด้ามมีดกะหัก ด้ามมีดกะหักนี่ โอ้ย บ่ได้กินฮอดหน่อไม้ ฟ้าวไปก่อน เขาเจ้าสิเห็นพี่น้อง เขียนป้ายไว้อย่างดี ถิ่มป้ายเขาเจ้าพร้อมพี่น้อง ถิ่มป้ายเขาเจ้าพร้อม ห้ามขโมยนะ ว่าซั่น บ่เอาละ